ไหลซ้ายมีรถพร้อมที่จะแซงหนึ่งคันครับผมมองข้ามไหลขวามีมอเตอร์ไซค์อยู่ ด้านหลังหนึ่งคันครับข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงขับครับพร้อมที่จะออกมาเลนกลางเสมอครับ เราจึงชะลอให้เขาก่อนครับเพราะว่าข้างหน้าขึ้นสะพาน เราจะไม่เห็นอะไรที่ต่างๆที่อยู่ข้างหน้าครับ ผมมองไหลขวาตอนนี้ยังไม่มีรถครับแต่ว่าถ้ามองตรงกลางจะเห็นรถกระบะอยู่หนึ่งคันครับ ข้างหน้าเป็นทางร่วมเป็นทางสามแยกครับเราจึงชะลอรถครับ และข้างหน้ามีรถกระบะจอดอยู่หนึ่งคันครับเราจึงชะลอรถและรถเกียร์มาเกียร์ต่ำครับพร้อมที่จะแซงครับผมมองไหลขวาตอนนี้มีรถพร้อมที่จะแซงหนึ่งคันครับเราจึงหยุดชะลอครับ รถแซงมาเรื่อยๆครับเราออกมาไม่ได้ครับตอนนี้ ผมมองกระจกข้างหลังมีรถมาสองคันครับ สองคันสามคันครับ และตอนนี้รถข้างข้างหน้าเราจอดแล้วครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะออกตัวไปต่อ ข้างหน้ามีคนครับเราจึงชะลอครับ เดินด้วยความเร็วเกียร์ต่ำครับตอนนี้ ความเร็วอยู่ที่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เราจะไปทางซ้ายครับเราจึงต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ผมมองไหลข้ามไหลซ้ายตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคันครับแต่อยู่ระยะไกลอยู่ครับ เราจึงเข้าทางซ้ายครับ ผมมองไหลขวาตอนนี้มีรถมาหนึ่งคันครับ แต่เขายังไม่แซงเราผมมองข้ามไหลขวา ตอนนี้ไม่มีรถครับเราออกมาทางเลนเราได้ครับ ข้างหน้ามีรถยูเทิร์นครับเราจึงชะลอครับผม ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ สองพัน รอบเราจึงเปลี่ยนเกียร์ครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวขวาพร้อมที่จะออกไปเลนกลางครับ ข้างหน้าเป็นทางโค้งครับเราจึงต้องระวังหน่อยครับผม ผมมองไปที่ข้ามไหลซ้ายไม่มีรถครับ แต่ผมมองที่กระจกตรงกลางมีรถกระบะอีซูซุดีแม็กสีขาวหนึ่งคันพร้อมที่จะแซงครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเพราะว่าผมขับเพราะรถความเร็วต่ำครับเพราะว่าจะเข้าเลนซ้าย อาจารย์คุณคุณบ้างครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับตอนนี้เลนซ้ายยังไม่มีรถครับผมจึงขอเข้าเลนซ้ายครับผม ตอนนี้เราขับที่ความเร็วอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอยู่ในตัวอำเภอตรงจังหวัดรถมันเยอะขับเร็วไม่ได้ครับเป็นความเร็วที่ปลอดภัยครับผม ข้างหน้ามีจุดยูเทิร์นกับรถครับ ผมมองไหลขวามีรถ พร้อมที่จะแซงมาอยู่สองคันครับ ข้างหน้ามีปั๊มน้ำจากครับเดี๋ยวเราจะจอดที่ปั๊มมาจากครับผมจึง เปิดเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวซ้ายครับผมมองไปที่ข้าม ข้ามไหลซ้ายไม่มีรถทางซ้ายมือครับ ก่อนถึงปั๊มผมต้องชะลอรถครับ ชะลอรถแล้ว เปลี่ยนเกียร์ให้สัมพันธ์กับความเร็วครับผม
เกียร์อะไรครับใช้เกียร์อะไร
ตอนนี้เกียร์สามครับรถมาเป็นเกียร์สอง ครับผมก่อนจะถึงเข้าพันขอรถเปลี่ยนอีกเกียร์เป็นเกียร์หนึ่งครับ ผมมองไหล่ขวาไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ผมมองข้ามไหล่ซ้ายไม่มีมอเตอร์ไซค์ครับ หาที่จอดรถนะครับ เขาจอดกันตรงไหนครับ
อ่าเนี่ย
ครับ
ห้องน้ำอ่ะ
จอดที่ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะถอยเข้านะครับเพราะว่าการออกแบบฉุกเฉินนั้นเราควรเอาถอยหลังเข้าแล้วเอาหัวออกครับ ผมมองที่ข้างหลังไม่มีรถครับ มองข้ามไหล่ซ้ายไม่มีรถครับมองข้ามไหล่ขวามีรถจอดหนึ่งคันครับ เราจึงทำการเดินหน้าแล้วจะถอยหลังจอดครับ